สำหรับ ZS EV เปลี่ยนจากแบตเตอรี่ลิเธียมแบบ NMC ในตัวเดิม ตอนนี้มาเป็น LFP หรือ ลิเธียมไอออนฟอสเฟต ของเดิม ZS EV เนี่ยเคลมระยะทางไว้ที่ สามร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตร แต่ใช้งานจริง มันจะอยู่แถวๆ สองร้อยแปดสิบ ถึง สองร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตร แต่พอมาเปลี่ยนเป็นแบต LFP ทาง MG เคลมว่ารถคันนี้วิ่งได้ถึง สี่ร้อยสาม กิโลเมตร แต่ใช้งานจริงก็หวังว่ามันจะวิ่งได้ถึง สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตร เห็นไหมครับ ไม่มีน็อตโชว์ ไม่มีน็อตล้อให้เห็น คือทำอะไรได้ทำเพื่อช่วยให้มันลู่ลมให้ได้แอโรไดนามิกจะได้ไม่เปลืองกระแสไฟฟ้านะครับ ผมก็ไม่รู้มันจะช่วยได้แค่ไหนนะ ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ เดี๋ยวจะพามาดู MG ZS EV ใหม่นะครับ ตัวนี้ก็คือ model year ปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะ นี่คือหน้าใหม่พื้นฐานก็เอา ZS เบนซินหรือแก๊สโซลีนนั่นแหละมาทำนะครับ ฐานล้อเท่าเดิม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มิลลิเมตรก็เป็น บี SUV ก็เอามาทำเป็นรถ BEV ก็คือแบตเตอรี่ Electric Vehicle รถยนต์ไฟฟ้าแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ประชากรของ ZS เดิมที่เป็นสีฟ้าอย่างเดียวนะครับ ขายไปแล้ว สองพัน คัน วิ่งอยู่บนถนนเมืองไทยในเวลา สอง ปีนะครับ แม้ว่าช่วงแรกเนี่ยมีปัญหาเรื่อง supply รถออเดอร์ไปทางจีน เขาก็ไม่ได้จะเตรียมผลิตพวงมาลัยขวาไว้ช่วงแรกนะครับ อาจจะแบบเอ้ยหรือจะขายกี่คันปีนึงนึกออกไหมพอเริ่มส่งมอบได้ สอง ปีขาย สองพัน คัน ผมถือว่าโอเคนะ ในยุคแรกของรถยนต์ไฟฟ้าแท้ๆเมืองไทยนะครับ ตอนนี้เป็นหน้าใหม่แล้ว เราเห็นในอินเทอร์เน็ตเขาเปิดตัวที่เมืองจีน ก็เหมือนแบบนั้นเลย แต่ตัวจริงสวยกว่า สวยกว่าที่เห็นในรูปนะครับ ในรูปมันดูตันๆ แต่เส้นสายของ ZS จริงๆแล้วอ่ะที่เป็นตัว Minor Change มันสปอร์ตนะ แล้วก็หน้าตาตรงนี้จะทึบเลย เพราะว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้า ต้องมาดูตัวจริงครับ คราวนี้เพิ่มสีแล้วนะครับ อย่างตัวนี้ก็เป็นสี silver มีดำ มีขาวนะฮะ มีแดงเนี่ย โอ้โห สีฟ้าก็ยังมีอยู่ แต่เป็นฟ้าอีกเฉดหนึ่ง แล้วคราวนี้ตามคำเรียกร้อง บอกว่าอยากได้ ZS EV แบบไม่มีหลังคากระจกในโฉมใหม่นะครับ มีทั้งหมด สอง เกรดด้วยกันก็คือรุ่น D และรุ่น X รุ่น D ก็เหมือนทั้งหมดเลยนะฮะ เพียงแต่ว่าไม่มีซันรูฟแล้วก็ระบบความปลอดภัยแล้วก็ออปชันอีกนิดหน่อยพวกเรดาร์นะฮะเบาะปรับไฟฟ้า Wireless Charger นะมันจะอยู่ในตัวนี้ราวหลังคาเออจะอยู่ในรุ่น X นะครับ วันนี้ที่เอามาให้ดูเนี่ยรุ่น X รุ่น X มี ห้า สี รุ่น D เขามี สาม สี แล้วก็สีนี้ก็สวยดีเหมือนกัน ก็ตามคำเรียกร้องแล้วนะ มีหลายสีแล้วก็มีรุ่นที่ไม่มี Panoramic Sunroof เดี๋ยวจะดูว่าจะซื้อเขาหรือเปล่า <laughs> บอกว่าอยากได้นะครับ เดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวดูยอดขายกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้รถยนต์ไฟฟ้าในเมืองไทยเนี่ย ก็นอกจากจะเป็นพวก Tesla แพงๆเลย พวกจากัวค่ายจีน Great Wall Motor ก็มีเข้ามาแล้ว แต่ก่อนเขาคนเดียวเลยนะครับสำหรับ ZS EV ตอนนี้มีคู่แข่งแล้วก็อยู่ที่ราคาขายละ นอกจากเรื่องของดีไซน์ที่ปรับแล้ว สเปคของรถมีการปรับนะครับสำหรับ ZS EV เปลี่ยนจากแบตเตอรี่ลิเธียมแบบ NMC ในตัวเดิม ตอนนี้มาเป็น LFP หรือลิเธียมไอออนฟอสเฟตเหมือนใน MG EP แต่ตัวมอเตอร์ไฟฟ้าคนละตัวนะครับ ของเดิม ZS EV เนี่ยที่ใช้แบต NMC ขนาด สี่สิบสี่จุดห้า กิโลวัตต์ชั่วโมง เคลมระยะทางไว้ที่ สามร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตร แต่ใช้งานจริง ใช้งานแบบผสมผสานนะครับ ทั้งเรื่องอากาศความร้อนเดินทางไกลความเร็ว พอใช้งานจริงๆ มันจะอยู่แถวๆ สองร้อยแปดสิบ ถึง สองร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตร แต่พอมาเปลี่ยนเป็นแบต LFP ได้ขนาดที่ใหญ่ขึ้น ทาง MG เคลมว่ารถคันนี้วิ่งได้ถึง สี่ร้อยสาม กิโลเมตร แต่ใช้งานจริงก็หวังว่าหวังใจมันจะวิ่งได้ถึง สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตร เขาหวังไว้อย่างนั้น หรือว่าอย่างแย่ๆก็ต้องมี สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ก็อยู่ในระยะที่เดี๋ยวนี้จุดชาร์จมันเยอะนะฮะ แล้วก็ใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ย สองสามวันชาร์จทีมาชาร์จแบบ overnight charge ชาร์จชาร์จที่บ้านก็ได้ อันนี้เล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็ระบบระบายความร้อนเป็นจุดเด่นเลยยังเหมือนเดิมของ MG ZS EV ใช้ระบบระบายความร้อนแบบ Liquid Cooling คือระบายความร้อนด้วยน้ำ จะมีปั๊ม สอง ชุดนะครับ แล้วก็หม้อพักเนี่ยชัดเจนเลย สอง ชุด ชุดหนึ่งเนี่ยระบายความร้อนในส่วนของมอเตอร์ไฟฟ้าและอินเวอร์เตอร์ อีกชุดหนึ่งนะครับระบายความร้อนในส่วนของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่ตัว stack แบตเตอรี่เนี่ยเป็นแผ่นใหญ่ๆนะครับอยู่ใต้ฟลอร์ของรถห้องเครื่องก็เป็นแบบนี้นะครับก็ลองมาศึกษาดูสำหรับคนที่สนใจ เขาก็ไม่ได้หวงอะไร พวกรถยุโรปนี่ไม่ให้ดูเลยนะ กลัวเพราะว่าแรงดันไฟฟ้ามันสูงมาก แต่ LFP ก็ประมาณนึง แรงดันเนี่ยมันจะไม่สูงเท่า NMC นะครับสำหรับตัวแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนประเภทนี้ แต่ได้เรื่องของราคาถูก แล้วก็ส่วนหนึ่งผมว่าตอนนี้ผู้ผลิตแบตเตอรี่ ผู้ผลิตแร่ธาตุเจ้าของเหมือง หรือคนทำแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเนี่ยที่ต้องใช้แบตแบบ NMC อะไรก็แล้วแต่นะครับ คือค่ายยุโรป หรือแม้แต่ค่ายญี่ปุ่นแบรนด์เนมอย่างโตโยต้าอย่างเงี้ยเริ่มที่จะมาทำรถยนต์ไฟฟ้า เขาขายพวกนั้นได้แพงกว่าออเดอร์เยอะกว่า ค่ายน้องใหม่ ค่ายเล็กๆ ค่ายจีนผมว่าเขาจะต้องเริ่มละบริหาร supply แบตเตอรี่ยังไง สั่งมันไม่มานะครับก็ต้องเปลี่ยนมาเป็น LFP แต่ก็คือมันก็ใช้ได้นะครับ มันมีข้อจำกัดแค่บางอย่างเองให้เราเรียนรู้ อย่าง NMC เนี่ยมันหนาแน่น เล็กกว่านิดนึง เบากว่าชาร์จได้ไกล ปล่อยประจุแรง เวลาที่ SOC ของ NMC เนี่ยเขาบอกว่าเหลือวิ่งได้เท่าไหร่เนี่ยค่อนข้างแม่นยำนะครับร้อยวิ่งได้เท่าไหร่ ห้าสิบ วิ่งได้เท่าไหร่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์วิ่งได้เท่าไหร่แม่นยำแต่พวก LFP เนี่ยพอแบตในรถเหลือต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เริ่มจะมั่วละก็ไม่ได้มั่วหรอกครับก็คือลดลงนั่นแหละคือยิ่งใช้ยิ่งลดแต่มันลดเร็วกว่าตอนที่มันร้อยมาห้าสิบ ห้าสิบ มาเหลือ สามสิบ ช่วงแถวๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะลงเร็วมากนะนี่คือ Character ของ LFP แต่จุดเด่นก็คือมันถูก วันที่ผมคุยกับคุณเนี่ย ผมก็ยังไม่รู้ราคานะครับ แต่ผมบอกเลยมันก็ไม่ได้ถูกลง จะไปเท่า EP มันก็คงไม่ใช่ ฟังก์ชันอุปกรณ์ ระบบความปลอดภัยอันล้ำสมัยเนี่ย EP ไม่มี แม้ว่าเขาจะใช้แบตแบบ LFP ก็จริงนะฮะ อันนี้มาใช้ LFP แล้ว แต่มันก็จะมีอย่างอื่นอีก อย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นเรื่องของความต้องการนะของตัวแบตเตอรี่ ถามว่าใช้ได้ไหม ใช้ได้นะครับ เพราะว่าลูกค้า ZS ที่เขาใช้มาเนี่ยเขาก็จะรู้แล้วว่าตอน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมองหาที่ชาร์จแล้ว อย่าคิดว่าฉันจะไปต่อ สามสิบ กิโล ห้าสิบ กิโลตามที่มันบอกนะครับตรงนี้ อันนี้แจ้งให้ทราบนะครับ รักกันถึงบอก <laughs> แล้วก็มีการเปลี่ยนนะครับ ปกติของเดิมเป็นไงกดที่ตำแหน่งโลโก้ MG เนี่ยฮะฮวงจุ้ยอย่างดีเลย กระจกแปดเหลี่ยม ซื้อบ้านใหม่เอา MG ไปจอดตั้งหน้าบ้าน ตั้งไว้อย่างนั้นเลยนะครับ เอาไว้สะท้อนในเรื่องของอะไรที่ไม่ดีที่มันจะเข้าบ้านนะครับ เป็นเรื่องของฮวงจุ้ยได้นี่โลโก้ไม่ต้องติดกระจกแล้ว ย้ายตัวเต้ารับมาไว้ด้านข้าง ย้ายทำไม <laughs> คือผมก็ถามเขานะ ย้ายทั้งทีไม่ไว้ด้านข้าง แก้มซ้ายแก้มขวาของหลังซุ้มล้อ หรือไปอยู่ด้านหลังเลยด้านซ้ายขวา ย้ายก็ดันมาไว้ด้านหน้าเหมือนเดิมนะฮะแต่เขาบอกว่าย้ายเพราะว่าตัวใหม่เนี่ยมันเพิ่มในเรื่องของ indicator สัญญาณไฟนะครับ มี สี่ เม็ดบอกว่าชาร์จได้เต็มแค่ไหนแล้ว ถ้า สี่ เม็ดเนี่ยก็คือเม็ดละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นแหละนี่ตรงนี้เพิ่มเข้ามานะครับ ตัวเต้ารับแน่นอนนะครับก็เป็น Type ทู เหมือนเดิม แล้วก็เป็น ซี ซี เอส Combo Type ทู รองรับการชาร์จแบบ Fast Charge ในส่วนของ ดี ซี Charging นะฮะ ชาร์จที่บ้านก็ชาร์จแค่รูบนเนี่ยเป็น เอ ซี เป็นกระแสสลับชาร์จที่บ้าน แต่ทั้งหมดนี้ก็คือเป็น ดี ซี ชาร์จเข้าไป และในตัวใหม่นะครับ อัปเกรดมาอีก สามารถใช้รถ MG ZS EV เนี่ยจ่ายไฟให้อุปกรณ์เวลาที่เราจะทำอะไร แคมปิ้งนะฮะ หรืออยากจะปาร์ตี้กับเพื่อนนอกบ้าน สามารถจ่ายไฟให้อุปกรณ์ไฟฟ้าข้างนอกได้ ตัวนี้ก็คือเข้าและออกนะครับ ที่เพิ่มมาอีกในตัวใหม่ อันนี้โอเคเลย เขาก็หาทางทำยังไงที่เปลี่ยนจาก เอ็น เอ็ม ซี เป็น LFP แล้วไม่ลดราคาแล้วลูกค้าไม่ด่า ก็คือเพิ่มเรื่องของระบบความปลอดภัย มีกล้องรอบคัน Adaptive Cruise Control เขามีอยู่แล้ว มีทั้งเรดาร์ มีทั้งกล้องนะฮะ ในขณะที่อย่างพวก ORA Good Cat นี่เขามีกล้องอย่างเดียว MG ZS EV ก็จะมีความแม่นยำกว่านะครับ คือ firm กันทั้งในเรื่องของภาพและก็ระยะทาง แต่โคมไฟหน้านี่จะเหมือนตัวเบนซินนะครับ เส้นสายเป็นอย่างไร ตัวนี้เป็นรุ่น X ก็มี Panoramic Sunroof มีราวหลังคาเนี่ยสองตัวเนี่ยภายนอกนะครับที่รุ่น D จะไม่ได้ รุ่น X จะได้ เห็นล้อแบบนี้เห็นไหมครับ ไม่มีน็อตโชว์ไม่มีน็อตล้อให้เห็น คือทำอะไรได้ทำเพื่อช่วยให้มันลู่ลมให้ได้ aerodynamic จะได้ไม่เปลืองกระแสไฟฟ้านะครับผมก็ไม่รู้มันจะช่วยได้แค่ไหนนะ ข้างในเนี่ยเขามีล้อแม็กอยู่ตัวหนึ่งและตัวเนี้เป็นฝาครอบ คือถ้าจะเปลี่ยนล้อหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ เอาล้อออกมาเปลี่ยนยางปะ ก็คือถอดฝาครอบตัวนี้ออกมาก่อนนะมันจะมีล็อกให้ดึงออกมาดึงฝาครอบเสร็จข้างในจะมีล้อแม็กเป็นล้ออัลลอยอยู่ ตัวนี้ใช้ฝาครอบเป็นพลาสติกนะ เนี่ยเป็นพลาสติก โอ้ให้ยางดีเหมือนกันนะ ยางติดรถโรงงานนะครับ ก็เป็น Primacy สาม เอส ที ยางมีการเปลี่ยนสเปคนะครับ ของเดิมของ ZS EV เนี่ย ทางโรงงานใช้ล้อ สิบเจ็ด นิ้ว แล้วก็รัดมาด้วยยาง สองหนึ่งห้า ห้าสิบ สิบเจ็ด แต่ตัวใหม่เปลี่ยนมาเป็น สองหนึ่งห้า ห้าห้า สิบเจ็ด ก็จะสูงขึ้นเล็กน้อย ก็ทำให้มันดูเต็มขึ้นนะ ในความเป็นรถ SUV นี่คือสิ่งที่ปรับเข้ามาแต่แท็กเนี่ยหน้ากว้างยังเท่าเดิม ด้านท้ายก็แบบ ZS เบนซินนั่นแหละ แต่มีสัญลักษณ์นี่ครับ EV และยังมาอีกแล้ว ตามมาหลอกหลอน iSmart แสดงว่ามี Hello MG เปิด Sunroof มีแน่นอนนะครับ ยังไม่ไปไหน เสาอากาศคีบฉลาม เซ็นเซอร์การระยะนี่ด้านหลังให้ สี่ จุดเลย แม้ว่าจะมีกล้องรอบคัน ก็เรียกว่าครบเลย ขาดไม่ได้ ใบปัดน้ำฝนหลัง โอ้โห ตกใจนึกว่า Minor Change แล้วจะไม่ให้มานะครับสำคัญมาก ๆสำหรับรถสไตล์แฮชแบ็กห้าประตูนี่อันนี้เป็น SUV ท้ายตัดก็ต้องมีเหมือนกัน สัญลักษณ์ Brit Dynamic อันนี้ไม่เกี่ยวอะไร แค่บอกว่าเป็นแบบบริเตนอะไรประมาณนี้แหละมั้งเป็นอังกฤษ ไม่มีก็ได้เพราะเมืองจีนไม่มีนะ ผมไม่รู้ว่า <laughs> ทำที่นี่ส่งไปให้เขาติดมาให้ หรือว่ามาติดที่เมืองไทย แต่เมืองจีนรถที่ขายจีนยังไม่พูดเรื่องพวกนี้ เอาเป็นว่าเราพูดเรื่องรถมันทำอะไรได้นู่นนี่นั่น อันนั้นมันเป็นเรื่องของอยากจะพูดให้มันดูดีอะไรก็ได้นะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี เต็มระบบอยู่แล้วนะครับสำหรับ MG เขาสวยมาก่อนก่อนที่ Haval จะมานะเขาเคยเป็นที่หนึ่งบนท้องถนนที่หนึ่งในใจใครหลาย ๆ คนนะครับ ให้อะไรมาบ้าง อ๋อ ตัวเป็น Emergency Charging นะครับสำหรับชาร์จที่บ้านสายชาร์จ แล้วก็ชุดปะยาง หลายคนก็เอาไปติดในเรื่องของเปิดปิดไฟฟ้าด้านหลังใช่ไหมฮะ Auto Tailgate แต่นี้ไม่มีนะครับ จะเห็นว่าเนี่ยรถที่ไม่ได้ดีไซน์มาเพื่อจะให้ติดประตูหลังไฟฟ้าเนี่ย ตัวนี้มันจะเป็นแบบนี้ Body Cockpit เนี่ยก็โค้งเข้านะครับ ฝั่งนี้นะก็อยู่ในแนวตั้ง คือถ้าจะติดเนี่ยให้ดีเลยสำหรับพวก Auto Tailgate มันจะต้องย้ำเข้าไปฝั่งนี้ แต่ตัวนี้มันไม่ตรง ก็คงต้องรอ gen หน้า แต่ gen นี้ก็แบบนี้จากโรงงานนะหลายที่อาจจะเอาไปติดกันเองก็ลองดูบางทีมันขัดกันมันบิดงออะไรเงี้ยอืม แต่เขาบอกทำได้นะครับอันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆว่าทำไมเขาไม่ทำมาจากโรงงาน Spot Welding อะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวลองใช้งานดูนะครับว่าความเร็วสูงจะเป็นอย่างไร เพราะว่า Top Speed เนี่ยเพิ่มจาก หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงมาเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง มอเตอร์เนี่ยคือแรงม้าสูงขึ้น เดี๋ยวลองดูว่าการใช้งานจริง ขับแบบสปอร์ตก็คุณแรงขึ้นเราก็ต้องลองใช่ไหม แต่ต้องลองในที่เดี๋ยวให้เพื่อนๆลองแล้วกันนะครับ เพราะผมเองเนี่ยขับไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่แล้ว เดี๋ยวให้เพื่อนๆลองให้มาเล่าว่ามันล่อนมันมีการบิดตัวมันอะไรไหม เพราะฐานล้อมันก็ แบบประมาณพวก B SUV อ่ะกลางๆนะครับพอดีผมดูพวก spot welding อะไรต่างๆ มันระยะมันไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ คือเขาก็ทำรถมาเพื่อใช้งานในชีวิตประจำวันในเมืองนะครับ ภายในภายในอัปเกรดเหมือนกัน เบาะหนังเป็นหนังสังเคราะห์นะครับ กดดูไม่มีเส้นวิ่งนะ แล้วก็ทำแบบลาย two-tone เดินด้ายแดง คือ two-tone ไหมไม่ได้สี two-tone แบบใน แซด เอส แก๊สโซลีนที่เป็นแบบน้ำตาลดำเป็นดำนี่แหละ แต่เรียบกับลายแบบสปอร์ต Kevlar เนี่ยพวงมาลัยหุ้มหนังเดินด้ายแดง หน้าปัดเป็นดิจิตอลแบบ full digital เจ็ด นิ้ว แล้วก็หน้าจอตัวนี้รองรับ Apple CarPlay Android Auto ดูดีเลยนะครับ ไว้ดูดีขึ้นเยอะมาก แล้วก็เกียร์เป็นแบบว่า นี่ฮะ Electronic Shifter นี่หมุนเอาเข้า D N R Cruise Mode ยังมีเหมือนเดิมนะครับ โหมดในเรื่องของเพิ่มแรงหน่วงของมอเตอร์ Wireless Charger ขนาดใหญ่ โอเค นั่งสบายดีนะครับ แอร์แบ็กรอบคัน แล้วก็มีหลังคา Panoramic Sunroof นี่
I'm on top of the world.
ข้างหลังนะครับเบาะชันเล็กน้อยก็พอนั่งได้ หนานุ่ม แล้วก็มีที่วางแขนมาให้ มีแอร์หลังแล้ว โอเคเลย ถ้ารุ่น D ก็มีแอร์หลังเหมือนกัน แล้วไม่มีหลังคากระจกแบบนี้ เออผมว่าแอร์น่าจะเย็นฉ่ำเลยนะ รุ่น X เนี่ย คือไอ้ฉากพวกนี้บางทีมันก็เอาไม่อยู่นะครับ แต่คือมันเท่ เวลาเปิดกระจกทั้งบาน เพราะว่าหลังคากระจกเขาเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของหลังคาเลยนะครับ เป็นแบบ panoramic แต่คราวนี้ก็มีให้คุณเลือกนะครับ รุ่น D รุ่น X และยังมีแอร์หลังทั้งสองเกรดเลย ยู เอส บี port ก็มี Type A กับ Type C เออโอเคนะครับ พับเบาะ ก็น่าจะอเนกประสงค์อยู่ดูสิ พับเบาะแล้วเป็นแบบนี้ มาอีกแล้ว เดี๋ยวก็คงบอกกันว่า อยากให้พับแบนราบ ทำไมไม่ทำแบนราบทำแบนราบเหรอ ทำแบนราบก็คือคุณเอาแผ่นนี้นะครับ ยกขึ้นมาไว้ช่องบน นี่ไง คือมันก็ไม่แบนราบซะทีเดียวนะฮะเพราะว่าฟองน้ำเขาหนานุ่ม จะได้นั่งสบายห้าคน คือรถพวกนี้กะว่าใช้งานในเมืองสำหรับคนมีลูกมีครอบครัว แต่ปกติเขาจะอยู่ข้างล่างแผ่นเนี้ย มันก็จะได้ความสูงของห้องสัมภาระท้ายเวลาที่คุณถอดแผ่นตัวนี้ออกมาอีกนะครับ นี่เขาทำแบบนี้ ทำให้ดูสำหรับคนไม่เคยใช้ บางคนไม่เคยใช้รถสไตล์นี้นะครับ อ่าเห็นไหมคุณได้ความสูงแต่ถ้าคุณอยากจะวางต่อนี่ยกขึ้นมาสอด นี่ฟังก์ชันเขา
Better keeps a giving. Not even close to the end, it's just beginning. Life is getting lighter while the days are getting brighter, yeah. And it's a good, I won't even worry anymore. Took all my cares, took and kicked them all out the door. Go on and try, come and tell me what you wait.
โดยรวมก็ยังโอเคนะครับ ยังเล่นได้นะฮะเท่าที่ผมดูนะ ถ้าราคามันไม่ได้หนีจากของเดิมของเดิมก็คือล้านสองทอนหมื่นนะตอนนี้มี สอง เกรดให้เลือกคุณก็ลองไปเวทดู ระบบความปลอดภัยที่เพิ่มเข้ามาได้ใช้ครับ พวก Adaptive Cruise Control กล้องรอบคันนะอันนี้โอเคเลย ตัวนี้เนี่ยยัง ประกอบผลิตที่เมืองจีนอยู่ นะครับคือที่นู่นเขาก็ทำให้ราคามันถูกได้ แล้วก็นำเข้ามาแบบไม่มีภาษีในเรื่องของภาษีนำเข้า Import Duty นะก็เมืองไทยเขาก็ขอรับการส่งเสริมการลงทุนอยู่เจนหน้าน่าจะได้ใช้นะครับ เรื่องประเด็นเปลี่ยนจาก เอ็น เอ็ม ซี เป็น LFP ที่ผมดูเหมือนจะพูดเยอะคือ อยากให้รู้นะครับ เพราะว่าของพวกรถหน้าตาเดี๋ยวคุณหาลองขับลองจับดูที่ไหนก็ได้ แต่ก็คืออยากให้ศึกษาดูจะได้ไม่มาผิดหวังทีหลัง แต่ผมบอกไว้หมดแล้วว่า LFP จริงๆก็ดี เป็นลิเธียมไอออนเหมือนกันแต่ที่มาของแร่ธาตุคนละแบบ ข้อเสียข้อด้อยก็จะมีแค่ตอนที่มันเหลือประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยความเสถียรมันจะน้อยลงเพราะว่าแรงดันมันต่ำกว่าทำให้การคำนวณตัว State of Charge เนี่ยมันไม่แน่นอน ฉะนั้นถ้าคุณรู้เงื่อนไขแบบนี้แล้ว ตอนนี้มี ORA Good Cat อันนั้นน่ารักเรโทรในเมือง แต่เขาก็เหมือนกันนะครับ มันก็จะมีอะไรที่มันได้ไม่ครบ Adaptive Cruise Control เขาก็ไม่เท่านะครับ หรืองานวัสดุโดยรวมเนี่ยเขาสวยแต่จับดูเนี่ย ZS EV ผมว่าเหนือกว่า ORA Good Cat นิดนึง นิดเดียวนะครับ คือก็จีนทั้งคู่นะ แต่ก็อันนี้ดูดีกว่านิดนึง แล้วมีความเป็น SUV นะ แต่ของ ORA Good Cat นี่คือเขาสวยน่ารักเลย และในเรื่องของแบตเตอรี่ทาง ORA Good Cat เนี่ย ถ้า NMC ก็รอรถนาน ทีนี้ก็ดันไป LFP นี้คุณต้องมา weight กันละ แม้ว่าค่ายรถเองพยายามจะไม่ให้พูดเรื่องของระยะทาง เพราะเดี๋ยวนี้จุดชาร์จมันเยอะแต่มันยังไงก็ต้องพูด ก็จะมาแข่งกันเรื่องของการใช้งานจริงนะโดยหลักการก็จะไม่ค่อยหนีกันนะครับ ถ้าเป็น LFP แล้ว ตรงนี้ก็ลองศึกษากันดู ถ้าขายอยู่แถวๆเนี่ยมีเพดานอยู่ล้านสองผมถือว่าเล่นได้นะครับ ถ้าคุณชอบแบบตัวออปชันเต็ม แต่ถ้าถามผมถ้าแบบให้แนะนำอ่ะผมก็จะชอบตัวที่หลังคาไม่เป็นกระจกนะ เพราะเอาเข้าจริงๆมันสู้ไม่ไหวจะกี่ค่ายที่คุยไว้นะครับ จะติดฟิล์มเพิ่มอะไรก็แล้วแต่ เอาไม่อยู่จริงนะครับหลังคากระจก ฉะนั้นเดี๋ยวรอดูนะครับผมว่าตัว D เนี่ยลองชั่งน้ำหนักดูน่าสนใจครับ และนี่ก็เป็นรีวิวแบบ preview นะฮะมาดูตัวรถคันจริง พาดูของจริงแล้วนะครับ แต่ยังไม่มีโอกาสได้ลองขับ ติดไว้ก่อน ถ้ามีโอกาสได้ลองขับ เดี๋ยวมาวัดกันนะฮะเรื่องของระยะทางแล้วก็top speed ที่เขาคุยไว้ว่าของเดิมมันแค่ ร้อยสี่สิบ ตอนนี้เป็น ร้อยเจ็ดสิบห้า พอซัดแล้วแบตมันลดลงเร็วไหม แล้วก็มันเสถียรไหม เพราะว่าฐานล้อมันก็เท่าเดิมนะฮะ แต่เขาปรับเรื่อง aerodynamic อะไรไปบ้าง เรื่องการเก็บเสียงก็ดีนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่ง ก็ฝากในเรื่องของการติดตามช่อง DriveAutoBlog ไว้นะครับ ทั้งในเรื่องของการกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ มาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ วันนี้ผมมินจาก DriveAutoBlog ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
Go until your life is overflowing, yeah. I do a dance, do a dance of victory. 'Cause now I'm living good, no, I'm not living like I used to be. Now talk about things.